เรียนคณะกรรมการการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านครับ กับผมนายสรายุทธสมานตำแหน่งครูโรงเรียนท่าฉัตรไชย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตสำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ก่อนที่กระผมจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนนั้น กระผมและคุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมที่สอนในระดับชั้นเดียวกัน ได้นำกระบวนการ PLC มาใช้ร่วมกัน ซึ่งปกติจะมีการ PLC นอกเวลาเรียน ของวันพฤหัสในทุกๆสัปดาห์ และจากการ PLC ในกลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สรุปได้ว่าสิ่งที่ผู้เรียนควรได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วนก็คือ พลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย และการปฏิบัติตนตามสถานภาพบทบาทและหน้าที่สำหรับสภาพปัญหาของผู้เรียน จากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาพบว่า ผู้เรียนขาดทักษะในการอยู่ร่วมกันกับเพื่อน ขาดความสามัคคีไม่เสียสละ และไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รวมถึงขาดความรับผิดชอบในการเรียน ไม่รู้จักสถานภาพบทบาทและหน้าที่ของตนเอง ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้น จึงต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพราะถ้าหากผู้เรียนเป็นพลเมืองดี ก็จะรู้จักสถานภาพบทบาทและหน้าที่ของตนเอง แล้วนั้นว่าต้องปฏิบัติตามกติกาเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครู พ่อแม่ มีความสามัคคี มีความรับผิดชอบ ขยันซื่อสัตย์และอดทน ผู้เรียนก็จะสามารถสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตนเอง และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขสำหรับวิธีการดำเนินงานให้บรรลุผลกระผมได้ใช้วิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผ่านสื่อและกิจกรรมต่างๆ ที่หลากหลาย เช่น สื่อภาพยนตร์โฆษณา สื่อ PowerPoint บัตรภาพ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการกลุ่ม ก่อนที่กระผมจะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องใหม่ กระผมก็ได้ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการทบทวนเนื้อหาความรู้เดิม การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเพื่อเชื่อมโยงสู่การเรียนรู้ใหม่ โดยนำตัวอย่างภาพยนตร์โฆษณาให้นักเรียนได้รับชม เชื่อมโยงกับความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ และเมื่อนักเรียนดูจบ ผู้เรียนร่วมกันระดมสมอง วิเคราะห์ถึงสาเหตุของการทำความดีว่าส่งผลต่อใครบ้าง และหากไม่ทำจะเกิดอะไรขึ้น เหตุผลที่กับผมเลือกภาพยนตร์โฆษณาเรื่องพลเมืองดีของสังคมนี้ เพราะตัวละครในเรื่องได้แสดงถึงการทำความดีในรูปแบบต่างๆ เช่นการให้อาหารสุนัข การช่วยแม่ค้าลากรถเข็น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการมีจิตสาธารณะ มีน้ำใจ และเสียสละ สิ่งเหล่านี้นั้นในชีวิตประจำวันของนักเรียน ซึ่งปกตินักเรียนก็ได้เห็นอยู่แล้ว โดยนักเรียนสามารถเชื่อมโยงรู้ได้ว่านอกจากจะเป็นนักเรียนแล้วยังสามารถเป็นได้หลายอย่าง ซึ่งสิ่งนักเรียนต้องเป็นและรับผิดชอบก็คือสถานภาพบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง ซึ่งการกระตุ้นความคิดกับผมใช้คำถามให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ ฝึกตั้งคำถามตอบคำถามรวมถึงให้นักเรียนได้กล้าแสดงออกสำหรับในการรับชมภาพยนตร์โฆษณา และในขั้นถัดไปกับผมก็ได้ใช้สื่อ PowerPoint เรื่องการปฏิบัติตนตามสถานภาพบทบาทและหน้าที่ ซึ่งกับผมทำหน้าที่กระตุ้นความคิดของนักเรียน เพื่อนักเรียนร่วมกันอธิบายและช่วยกันตอบคำถาม กับผมคอยให้คำแนะนำและอำนวยความรู้โดยการซักถามนักเรียน ให้นักเรียนช่วยกันตอบ ยกตัวอย่างสรุปองค์ความรู้ร่วมกันใน ซึ่งสื่อ PowerPoint เนี่ยทำให้นักเรียน มีความสนใจและก็มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนมากขึ้นสำหรับในลำดับถัดไปในการจัดกิจกรรม กับผมขอให้นักเรียนหยิบบัตรภาพนะครับ มาคนละหนึ่งบัตรภาพเกี่ยวกับบัตรภาพอาชีพ และให้นักเรียนทุกคนได้ร่วมกันออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อเป็นการฝึกทักษะในการพูด ฝึกทักษะในการสื่อสารนะครับ และฝึกทักษะในด้านการคิดวิเคราะห์ และก็การสังเคราะห์นะครับ ซึ่งนักเรียนทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือในกิจกรรมนี้เป็นอย่างดี และหลังจากนั้นสื่อที่ใช้ในการต่อไปก็คือใบความรู้นะครับ กับผมก็ให้นักเรียนได้ศึกษาในส่วนของใบความรู้ ก็คือนักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับ ผ่านกระบวนการกลุ่มนะครับ ซึ่งนะครับหลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาในส่วนขององค์ความรู้แล้วนะครับ กับผมนะครับก็ในกระบวนการกลุ่มเนี่ยผมก็ได้ให้นะครับนักเรียนเนี่ยได้แบ่งกลุ่มนะครับ จากชั่วโมงที่แล้วก็คือคละเด็กนักเรียนที่นะครับมีความสามารถทางการเรียนรู้เนี่ยก็คือกลุ่มนะครับในกลุ่มเนี่ยประกอบด้วยนักเรียนที่เก่งนะครับปานกลางแล้วก็อ่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนอยู่ร่วมกันในกลุ่มปั๊บนักเรียนก็ร่วมกันทำผังมโนทัศน์ ซึ่งในขั้นตอนลำดับการทำผังมโนทัศน์ตรงนี้นะครับก็เป็นการฝึกทักษะนะครับให้นักเรียนรู้จักในส่วนของสถานภาพบทบาทและก็หน้าที่ของตนเองนะครับผ่านกระบวนการกลุ่ม โดยนักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับต้องฝึกในส่วนของทักษะในการทำงานเป็นทีม ทักษะในการสื่อสาร ทักษะการ คิดวิเคราะห์ และทักษะการนำตนเองนะครับควบคุมตนเองในทุกสถานการณ์ นะครับนำตนเองก็คือควบคุมตนเองในการกำกับความรู้นะครับเพื่อให้งานกลุ่มเนี่ยออกมานะครับสำเร็จทันตาม นะครับกำหนดตามเวลาที่นะครับ คุณครูได้วางกฎ กติกาหรือว่าข้อตกลงเอาไว้นะครับซึ่งในกระบวนการกลุ่มตรงนี้ นะครับทุกกลุ่มก็สามารถ ปฏิบัติงานกลุ่ม นะครับได้ตรง นะครับทันตามเวลาที่กำหนดทุกกลุ่ม นะครับ และลำดับถัดจากการทำผังมโนทัศน์เสร็จนะครับนักเรียนก็ทุกกลุ่มนะครับก็ได้ออกมานำเสนอในส่วนของผังมโนทัศน์ แสดงให้เห็น ถึงนะครับนักเรียนเนี่ย นะครับ ต้องฝึกต้องมีทักษะในการพูดทักษะในการสื่อสารแล้วก็ทักษะในการคิด ซึ่งผลการที่นักเรียนออกมานำเสนอผังมโนทัศน์ทุกกลุ่มก็ได้ออกมานำเสนอผังมโนทัศน์ ครบนะครับ จากการจัดการเรียนการสอน ในกลุ่มสาระสังคม เรื่องการปฏิบัติตนตามสถานภาพบทบาทและก็หน้าที่ตรงนี้นะครับ มันเชื่อมโยงไปยังนะครับสถานภาพบทบาทและก็หน้าที่ของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ย นะครับในการที่ตัวเองเป็นนักเรียนเนี่ยสถานภาพของตัวเองต้องทำอะไรบ้างเช่นการตั้งใจเรียนนะครับการปฏิบัติ นะครับตน นะครับในส่วนของสถานภาพบทบาทและหน้าที่ตรงส่วนนี้ นะครับซึ่งทุกกลุ่มก็เข้าใจในส่วนของสถานภาพบทบาทและหน้าที่ของตนเองได้เป็นอย่างดี ซึ่งผลสะท้อนจากตรงนี้ก็งานกลุ่มของทุกกลุ่มแล้วก็ ความร่วมมือนะครับในการจัดกิจกรรมเนี่ยทุกอย่างก็คือผ่านไปด้วยดี สำหรับนะครับ นอกจากที่นักเรียนได้เรียนในห้องเรียนแล้วนะครับคุณครูและนักเรียนนะก็ร่วมกันสรุป แล้วก็ได้ส่งเสริมนะครับแล้วก็ให้นักเรียนนำองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ เรียน ในห้องเรียน การปฏิบัติตนตามสถานภาพบทบาทและหน้าที่ ไปปรับประยุกต์ใช้นะครับเพราะนักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีสถานภาพบทบาทและหน้าที่ ที่หลากหลายและแตกต่างกัน นะครับเหมือนสถานภาพบทบาทที่นักเรียนอยู่ที่บ้าน นะครับนักเรียนก็ต้อง นะครับปฏิบัติตนให้เหมาะสม นะครับเพราะความรู้ นะครับถ้านักเรียนได้เรียนและสามารถนำไปปรับประยุกต์และบูรณาการใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง นักเรียนก็จะมี ความก้าวหน้า นะครับ ในเรื่องของทางด้านการเรียนในเรื่องของการปฏิบัติตนในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมได้ อย่างมีความสุข ผมก็ขอจบนะครับการนำเสนอนะครับแรงบันดาลใจ ครับขอบคุณครับ